โอเคครับอันดับแรกครับพูดถึงสภาพร่างกายหน่อยครับตอนนี้เป็นไงบ้าง
ครับสภาพร่างกายก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับพี่
พร้อมลงเล่นมากแค่ไหนครับกับสองเกมนี้ที่เจอเกาหลีใต้ครับ
ก็พร้อมลงเล่นมากๆเลยครับ
สถานการณ์ของทีมชาติหลังจากจบสองนัดแรกอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่มองกับเกมเกาหลีใต้ยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคือความหวังใช่ไหมครับสุดท้ายเราอาจจะเหลืออยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แน่นอนว่าเราอาจจะไปชนะเกาหลีใต้ก็ได้หรือเสมอเกาหลีใต้ก็ได้ผมว่ามันไม่มีอะไรมา บอกอนาคตเราได้นอกจากตัวของทีมเราเองว่าตัวของทีมเราเองเนี่ยพร้อมขนาดไหน
พูดถึงเกาหลีใต้แล้วช่วงที่ผ่านมาเกาหลีใต้มีกระแสค่อนข้างไม่ดีตั้งแต่จบซีซั่นเข้ามาคิดว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เราได้เปรียบขึ้นไป
คงไม่เป็นหรอกครับเพราะว่านักฟุตบอลเขามืออาชีพอยู่แล้วเขาคงมันไม่เกี่ยวว่านอกสนามเป็นยังไงท้ายนักฟุตบอลเขา ทุกคนเขาไปเล่นอยู่ลีกนอกหมดผมเชื่อว่าเขาไม่ได้สนใจนอกสนาม
ฟอร์มของซุนฮึงมินกับหลีวิ่งเลยครับเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็เป็นนักเตะระดับโลกเลยครับก็ ผมว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยที่เข้ามาที่จะมาเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ทุกคนน่าจะรู้สึก ดีใจที่ได้ลงสนามพร้อมกับเขาแล้วก็ดีใจที่ได้เจอเขาแล้วก็แน่นอนว่าพวกเราอยากจะชนะเขาถึงแม้มันจะ เป็นอะไรที่มันแบบ ดูการพูดที่เวอร์หน่อยแต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็พร้อมที่จะทำเพื่อชาติและก็ทำให้ดีที่สุดครับ
จริงว่าเจาะไปยังไงอะครับจะเล่นยังไงในการเจาะแนวรับเกาหลีใต้ได้ครับ
ก็ ตอบยากนะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ต้องมาดูแท็กติกของ โค้ชอิชิครับ
โอเคครับกับที่ได้ร่วมงานครั้งแรกของชาติที่ผ่านมาไม่ได้ร่วมมีการพูดคุยล่วงหน้าหรือว่าเตรียมตัวกับร่วมงานกับโค้ชอิชิ
ไม่ไม่มีเลยครับนี่คงเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับโค้ชนะครับก็แน่นอนว่าเราก็ ต้องเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ปรับ แท็กติกร่วมไปกับโค้ชพร้อมกัน
โค้ชค่อนข้างคาดหวังตัวเองไว้เหมือนกันเรารู้สึกกดดันอะไรบ้าง
ก็ถ้าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังครับพี่
เดี๋ยวไปถึงแฟนบอล
ครับ
กระแสกระแสแฟนบอลที่จะมาเชียร์สนามครับตอนนี้โซเอาแล้วเรียบร้อย
ก็ ก็หลายปีมาแล้วครับที่ เราก็ไม่ได้เล่นที่ราชมังแล้วก็ ไม่ได้เล่นที่มีคนเยอะขนาดนี้แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุก ทุกทุกคนเลยที่มีส่วนร่วมครับที่ทำให้ มีแฟนบอลเข้ามาเต็มสนามผมเชื่อว่า นักฟุตบอลทุกคนนะครับอยากเล่นต่อหน้าแฟนบอลชาวไทยทุกคนแล้วก็อยากจะได้ยินเสียงเชียร์จากแฟนบอลแน่นอนว่ามันเป็นนัดที่ สนุกก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับที่เข้ามา